สวัสดีค่ะ โยปันวรินทร์ปามีค่ะ ค่ะ ปกตินะคะ โยเป็นคนที่ติดแม่มากพอสมควร อย่างเช่นอย่างวันนี้นะคะ มาถ่ายเสื้อผ้าแตงโมก็คุณแม่ก็มาด้วยใช่ไหมคะ เหมือนใช้เวลาว่างจริงๆเป็นคนที่ไปไหนมาไหนก็ไปกับแม่ตลอดเวลาแบบอย่างเดินห้างเราก็ไปกับแม่ใช่ไหมคะ แล้วเหมือนแบบอยู่บ้านอย่างเงี้ยก็ติดกับแม่ แต่บางครั้งเราก็มีไปกับเพื่อนบ้าง แค่เท่านี้เหมือนแบบสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบแค่เราไปเดินห้างบางครั้งไม่ต้องไปกับเพื่อนไปกับคุณแม่หรือว่าทำกิจกรรมร่วมกับคุณแม่แค่นี้แหละค่ะ ก็เหมือนแบบได้อยู่ด้วยกันแล้วค่ะ จริงๆ เหตุการณ์ไหนที่ทำให้แม่ภูมิใจเอาเลือกเหตุการณ์หนึ่งจริงๆแม่ก็ภูมิใจที่ลูกแบบทำตัวโอเคไม่ทะเลถลายอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าขอเลือกเป็นเหตุการณ์ที่ตอนเราประกวดมิสทีนแม่ก็ยังไม่ได้แบบว่าเราจะแบบทำไมต้องไปประกวดด้วยทำไมถึงอยาก ไปประกวดอะไรอย่างนี้พอเราแค่เข้ารอบสุดท้ายหรือว่าได้ที่3กลับมาแม่ก็รู้สึกดีใจแล้วอะค่ะ ด้วยการที่กอดแม่ค่ะกอดแม่ประจำแบบพอแม่นั่งอยู่ด้วยก็กอดหอมอะไรอย่างนี้ค่ะแต่จริงๆผู้หญิงพอกอดผู้หญิงด้วยกันมันก็รู้สึกแบบ แต่ก็ไม่ต้องรู้สึกอายนะคะเรารู้สึกยังไงกับแม่เราก็แสดงออกไปเพราะว่ามันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ค่ะอย่างโยก็มีหอมบ้างกอดแม่บ้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะคะใกล้วันแม่แล้วก็โยอยากจะให้ทุกคนเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปซื้อเสื้อแตงโมกันนี่เลยค่ะเพื่อนๆวัยรุ่นชอบเดินสยามกันใช่ไหมคะสยามซอย5เนี่ยมีเสื้อวันแม่นะคะเป็นสีประจำวันแม่เลยคือสีฟ้าให้ไปที่สยามซอย5หรือไม่ก็ปตท.ทุกสาขาเลยค่ะอย่าลืมกันนะคะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ